สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ชมฟุตบอลยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ เล่นที่โยฮันกราฟอารีนาต้อนรับการมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ นัดแรกครับที่บ้านของสเปอร์ อาแจ็กซ์ครับ โอ้โห บุกไปชนะสเปอร์มาได้1-0ครับทำให้นัดนี้พวกเขากลับมาเล่นในบ้าน ของพวกเขาเองครับ ก็ถือว่า ได้เปรียบทีเดียวเลยนะครับ ส่วนสเปอร์เองก็ ต้องการประตู away goal คืนแล้วครับ ถือว่ายังมีโอกาสทั้งคู่ครับ เพราะว่าสกอร์ก็ถือว่ายังไม่ห่างมากครับ มาดูกันว่าใครจะเข้าชิงชนะเลิศนะครับ มาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงของฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าครับ แผงหลังก็จะมีแดนนี่บรินเดอริช ทาเกลียฟิโก มาซาลูตรงกลางครับเป็นแฟรงจี้เดยอง โซ ฟานเดอร์บริกซีเยส เดวิดเนเรสและหน้าเป้าเป็นลูซานทาดิสนะครับ ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นฮิวโกโยริส แผงหลังก็จะมีแดนนี่โรส เยนเฟตองเกน เทนนี่อันเดวาเรล คิเรนทิปเปีย ตรงกลางเป็นแฮร์รี่วิงส์ วิกเตอร์วันยามา ลูคัสโมรา เดเรอาลี คริสเตียน อีริกเซน และหน้าเป้าเป็นเฟโยเรนเต้นะครับ เริ่มครับครึ่งแรก อาแจ็กครับ ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบครับ ได้1 away goal แล้วก็เป็นชัยชนะ 1-0 นะครับ ส่วนสเปอร์นี่ ไม่มีอะไรจะต้องเสียครับ ต้องลุยแล้วครับ โรสให้มาที่โยเลนเต้หักข้ออาหลำหน้าครับ โดตั้งเตะนะครับฟรีคิกของทางอาแจ็ก เดลิช ฟันเดอร์บริก ฝังชีเดยอง โซครับไปทางซ้ายทาเดฟิโก้ติดเดเลอาลีครับ ทิปเปีย อาลีจิ้มต่อมาที่โยเลนเต้แต่ว่าบอลลึกไปถึงดอนดี้บรินครับเดลิช โซอ้าวโดนเอริกเซนแต่เอริกเซนเปิดมาโอ้โห ลึกครับบอลลึกไปถึงโอนาน่า คู่นี้นะครับ ก็ ใครชนะใครเข้ารอบชิงก็ไปเจอคู่ระหว่างบาร์เซโลนากับลิเวอร์พูลนะครับ ยอเรนเต้ไปไม่ได้ยังมีแฮร์รี่วิงส์ไหลมาที่โยเรนเต้ยิงติดบล็อกครับ อาแจ็กถือว่ามาถึง ตรงนี้นี่ พวกเขามักจะเล่นในบ้านนี่ ก็เล่นดีครับแต่ว่า ผลงานที่ดีกว่าคือการไปเยือนครับ อย่างรอบที่ผ่านมานี่ แพ้ในบ้านก่อนทั้งคู่ครับ แต่สุดท้ายครับแม่มาได้ เข้ารอบเพราะว่าเกมเยือนนะครับ แฮร์รี่วิงส์ไม่ผ่านเฟซี่เดยอง โซ ฟานเดอร์บิกครับไปที่เดวิดเนเรส เดวิดเนเรสไปไม่ได้ครับ ยองให้ไปฟานเดอร์บิก เดวิดเนเรสติดทางด้านแดนนี่โรสครับ แฟร์ดองเกน ไปที่แฮร์รี่วิงส์ ลูคัสมูล่า เอริกเซนไปซ้ายที่แดนนี่โรส แดนนี่โรสแล้วไหลเลียดไปที่โยเรนเต้มุมเหลือน้อยโดนบังนะครับแดนนี่บิน อ้าวแต่บอลมาที่ลูคัสมูล่าครับยิงลูกนี้ก็ไปเข้าศอกโอนาน่า บินครับไปที่ทาเลียฟิโก คู่นี้ใครเข้าชิงนี่โอ้โหถือว่า เซอร์ไพรส์ทั้งคู่นะครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเคยเข้าชิงล่าสุดก็ย้อนกลับไปเมื่อปี 1995 ครับฤดูกาล 1995-1996 ครับ อาแจ็กซ์เข้าชิงกับยูเวนตุสนะครับส่วนสเปอร์นี่ ยังไม่เคยเข้าชิงเลยนะครับ นี่คือรอบที่ลึกที่สุดนะครับของสโมสรครับของท็อตแนมฮอตสเปอร์ เทเปียให้มาที่ยอเรนเต้ ยอเรนเต้ไหลเลียดมาที่เอริกเซนโอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปครับ โอกาสของทางสเปอร์ครับ ริมเส้นฝั่งขวานะครับ เพียให้มาแล้วโอ้โหเอริกเซนยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปครับสเปอร์ต้องการอย่างน้อย1ประตูนะครับ แต่ถ้าจบ 0-0 เนี่ยอาแจ็กเข้ารอบ คืออาแจ็กเล่นเพื่อไม่แพ้ในเกมนี้แหละครับ พวกเขามีเงื่อนไขไม่แพ้ในเกมนี้พวกเขาก็เข้ารอบแล้วครับส่วนสเปอร์นี่ต้องชนะสถานเดียวครับ อาลี่ บอลมาที่ทริปเปีย จังหวะสุดท้ายเอริกเซนเล่นไม่ได้ครับบอลไปที่เดวิดเดเลส โซ เดบิกครับไปเฟเดฟิโกเฟเดบิกเข้ามาโซจ่ายติดวัญญามาครับ อันนี้โรส ไปที่ลูคัสมูล่า โรส ผลงานช่วงหลังของทางสเปอร์ก็ไม่ค่อยดีนะครับเกมในลีก สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะแพ้บอลมัดมานะครับในเกมลีก ฟันเดอร์บิกจ่ายติดครับ วันยามา อันนี้โรส ให้มาที่โยเรนเต้ มีเดลิสบังโยเรนเต้เปิดไปก็ ติดครับลมมองเคลียร์ออกมาบอลอยู่ที่ CS ไม่ผ่านเฮรี่วิงครับ เทปเปียให้ที่อันเดอร์เวเรล ทิปเปีย ผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับกับทอตแนมฮอตสเปอร์ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับ มาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ครึ่งแรกนี่เป็นสเปอร์ที่บุกใส่อาแจ็กซ์ฝ่ายเดียวจริงๆครับ อาแจ็กซ์เองก็รอรับและสวนแล้วครับ อาลีวิงส์ให้ไปที่ทริปเปีย โอ้ทริปเปียมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ นิดเดียวครับ โอนาน่าเปิดขึ้นหน้ามาครับ โซไปที่เดอริสวางไปซ้ายทักเรียฟิโก้ให้มา CS เข้ากลางมาโซ ฟานเดอร์บิกคืน CS ให้มาที่โซเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับเดยองมาที่มาซาลูเปิดติดลูคัสมูล่ามาซาลู เดวิดเนเรสไม่ผ่านเดนนี่โรสครับ แล้วสเปอร์จะสวนนะครับลูคัสมูล่าให้ที่เฮดี้วิงส์ ไปซ้ายอาครับแดนนี่โรส จ่ายตามมาโรสมูล่าไหลเรียก <laughs> แต่ลึกไปถึงโอนาน่าครับ โยเรนเต้รอที่จะชาร์จอยู่ครับเมื่อสักครู่นี้ แต่อาเจก็สวนไม่ได้ครับ ลูกทุ่มของสเปอร์ครับลูคัสมูล่าทุ่มมาวันยามา มูล่าให้วันยามา ไหลไปที่ยอเรนเต้พลิกไม่ได้ครับบอลมาที่โซ โซไป มา เปิดติดทริปเปียครับ อันเดเวเรล โอกาส การทำประตูก็ค่อนข้างน้อยครับเกมนี้ อาลีไปให้กับโยเรนเต้โอ้โหจะให้ลูคัสมูล่าครับแม่แต่ว่าโอนาน่าถึงก่อนครับ จ่ายลึกด้วยครับ โซ ทางเรฟิโก้ CS ทริปเปียโอ้โหแม่ ผู้ตัดสินไม่ได้เป่าครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับทริปเปีย เอริกเซนไปที่อาลี แล้วเปิดติดแดนนี่บรินครับการต่อบอลก็ถือว่ายัง ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่แล้วโอ้อาจจะสวนเอเวเรสมงตัดมา โรสเตะทิ้งออกข้างเลยครับลูกทุ่มของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับ อาแจ็กเองก็เล่นประคองเกมไว้แหละครับมาถึงตรงนี้ ซิงกราเวนครับลงไปแทนฟานเดอร์บริกครับ เปลี่ยนตัวของทางอาแจ็กนะครับ เดวิดเนเรส วายามาสไลด์ตรงนี้ไม่ฟาวล์ลูคัสโมราให้มาโยเรนเต้ โมรา ลูคัสโมราไหลที่โยเรนเต้ ติดซิงเกรเวนครับ แล้วให้มาที่ทาเดียฟิโก โซโอเซนแต่ไม่ได้ครับ อาแจกได้อยู่ครับ ฮุนเตล่า ติดแฮร์รี่วิงส์ แฟตองเกน วันยามา อาเดเวเรล แฮร์รี่วิงส์มาทางขวาครับทริปเปีย อาลี ไหลต่อโยเลนเต้แล้วเปิดมาลูคัสมูล่าโอ้โห โอ้ ลูคัสมูล่าครับโอ้โห บอลหลุดเสาสองออกไปครับโอ้โหโอกาสของสเปอร์ที่จะขึ้นนำในเกมนี้ ครับ อาลีให้ โอ้โหแล้วโยเลนเต้ตวัดต่อให้กับทางด้านลูคัสมูล่าครับ หักข้อเยอะไปหน่อย เซอร์นี่ครับลงไปแทนเดวิดเนเลสส่วนสเปอร์ครับ แจนเซ่นครับลงไปแทนโยเลนเต้ อาลี อย่างน้อย1ประตูครับสเปอร์เจนเซ่นไปที่ลูคัสมูล่าแล้วเปิดมาที่เจนเซ่นโขกแล้วปุ๊บเปลี่ยนทาง 1-0 เลยครับสเปอร์ขึ้นนำโอ้โห โอ้คือเป็นจังหวะที่โอนาน่านี่ถลาไปแล้วนะครับ แล้วเจนเซ่นก็โขกเสาแรกเข้าไป ครับสเปอร์ขึ้นนำครับ โอ้โหถือว่ามาได้ประตู ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเหลือเกินครับ โอ้โหเจนเซ่นลงมานี่ super sub เลยครับ โอ้โหถือว่าเปิดได้ดีครับอาลี่ ลูคัสโมล่านะครับขออภัยลูคัสโมล่า ชิปมาที่เจนเซ่นมงครับ โอ้โหคือ ตอนแรกนี่ แนวโน้มเหมือนจะไม่เข้ากรอบครับโอ้โหแต่ว่า มันเป๊ะเหลือเกินครับเสาแรกครับ กลายเป็นสเปอร์ขึ้นนำไปแล้วครับ แต่ที่โรสตัดนะครับโรสให้ไปที่เจนเซ่น หนีเดลิสเจนเซ่นเปิดโอ้โหบอลโดนเดลิสออกข้างครับลูกเตะมุมของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ เอริกเซนจะเป็นคนเปิด สั้นๆกับวันยาม่าเอริกเซนเปิดมาติดครับบอลอยู่ที่โซ เซอร์นี่ โซ ให้ไปสิงคาเว่นครับไปทางขวา มาซาลู เวลาบอลติดอันเดอร์ไปเร็วครับสเปอร์ถ้าต้องการเข้ารอบต้องอีกหนึ่งประตูครับเอริกเซน ไม่ผ่านซิงคาเว่นครับสเปอร์ทุ่มมาอาลีเฮลี่วิงส์ เอริกเซน ไหลไปที่เจนเซน ไปไม่ได้ครับ จ่ายติด โซไปที่เดลิช โซไปซิงกราเวน มาด้านซ้ายครับทักเรียฟิโก โซ CS ไหลมาที่โซจิ้มต่อมาที่ฮุนเตลาโอ้โห บอลหลุดเสาสองออกไปครับโอ้โห โอกาสทองที่อาแจกจะตีเสมอในเกมนี้โอกาส ของอาแจกวันนี้แทบจะไม่ค่อยมีเลยครับ โอ้ในโอกาสทองที่จะตีเสมอครับ เดี๋ยวให้มาแล้ว ฮุนเตลาแปรลูกนี้ครับโอ้โห โยริสนี่แทบจะหมดสิทธิ์แล้วครับ ซิโซโก้ครับลงไปแทนแฮร์รี่วิงครับสเปอร์ ต้องอีกลูกครับถ้า เพื่อเข้ารอบครับ แต่ถ้า 1-0 เนี่ยต้องต่อเวลาลอสโมล่าแล้วโอ้โหอ้าวโอ้โมล่าฟาว <laughs> เห็นล้มลงไปว่า โอ้แต่จริงๆเนี่ย ผู้ตัดสินเป่าว่าโมล่าพุ่งล้ม <laughs> แต่ว่าดูแนวโน้มฟุตบอลเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเหมือนจะสัมผัสนิดๆนะครับ แต่โมล่าอาจจะล้มง่ายไปหน่อยฮุนเตลาให้มาโซซ้ายเลฟิโก้ไหลมาอ้าวบอล โอ้โหได้แต่มุมต่อครับทางด้านอาแจก จังหวะโต้กลับครับของทางอาแจกครับ โอ้โหจ่ายติดครับไม่นั้นนี่อาจจะเสร็จ ทั้งฮุนเตลาทั้งซีเอสครับอยู่ตรงนั้น ลูกเตะมุมของอาแจ็กครับ CS ครับจะเป็นคนเปิด CS เปิดมาเสา2บอลอัลลี่เคลียร์บอลยังไม่ไปไหนครับ CS เปิดไปอีกที บอลมาที่ทาเดียฟิโก้ บอลโซ ทาเดียฟิโก้ นี่ครับเป็นจ่ายเสียอาแล้วจบเกมครับโอ้โห ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับบุกมาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมได้1-0นะครับ ก็ลุ้นกันครับ ในคืนวัน พุธที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าจบแบบนี้มีการต่อเวลาครับ นะฮะแต่ว่าของผมไม่ได้มีต่อเวลาให้เห็นนะครับก็ขอเน้นในเวลา90นาทีแล้วกันนะครับ ต้องลาทุกท่านไปเลยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมถ้าหากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ